อินเตอร์ไมอามี่ สโมสร ในเมเจอร์ลีกสหรัฐ ประกาศโปรแกรมอุ่นเครื่อง ปรีซีซั่นแล้ว ซึ่งมีกำหนดลงฟาดแข้ง ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอน ศึกฟุตบอล ปรีซีซั่น ระดับสุดยอด กำลังจะเกิดขึ้นที่ซาอุดีอาระเบีย โดยมีการจัดการแข่งขัน สอง เกม การแข่งขันเกมแรกจะเกิดขึ้นที่ Kingdom Arena Stadium ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ซึ่งจะมีการพบกันระหว่างทีมอัลฮิลาล ส่วนเกมที่สอง จะเป็นการพบกันของทีมอินเตอร์ไมอามี่และอันนาเซอร์ ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ณ สนามเดียวกัน ความน่าสนใจอยู่ที่เกมที่สอง เนื่องจากนั่นหมายถึงการประชันแข้งระหว่าง สอง สุดยอดนักเตะระดับโลก ลิโอเนล เมสซี่ ของอินเตอร์ไมอามี่ และคริสเตียโน่ โรนัลโด ซูเปอร์สตาร์ของอันนาเซอร์ บนสนามเดียวกันอีกครั้ง การเจอกันของทั้งคู่เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของแฟนฟุตบอลทั่วโลกอยู่เสมอ เกมล่าสุดที่ทั้งสองได้ดวลกันคือ ในเกมอุ่นเครื่อง ริยาดซีซั่นคัพ ระหว่างทีม รวมดาวของริยาดกับปารีสแซงต์แชร์กแมง เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในเวลานั้นเมสซี่ยังเล่นให้กับ เป แอสเช และสามารถเอาชนะทีมรวมดาวของโรนัลโดไปได้ ห้าต่อสี่ การพบกันครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการประชันแข้งที่น่าติดตามอย่างยิ่ง